และตอนนี้เราก็ฮอดแล้ว ไปกินข้าวแยกย้ายเนาะ และมื้อนี้เรามีเพื่อนร่วมทริปจ้า ไปกินข้าวกันจ้า เลิกนั่งเลยจ้า นั่งเลยมีหลายคน
นางตัวก็นางตัว
เออเอาแล้วก็เซคนนึงนั่งคนเดียวโอ้ยกูก็เอาตังค์ไปนั่งนั่นก็ได้
จับไปแล้วมึง
เออก็เกี่ยวจะเอาไปถิ่มปะถังขี้เหงื่ออยู่ใส่กล้วยขี้เหงื่ออยู่ใส่กล้วยขี้เหงื่อแล้วหนึ่งมีถังขี้เหงื่อบ่โดยขอบใจ นั่งไหม
จ้า
สั่งจ้า
อะไรดี
ทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
อย่างละหนึ่ง
บ่เอา
ราดหน้า
เนี่ยแต่ละสั่งอาหาร
มาแล้วจ้ามา
มาแล้ว
One hour later.
เห็นใจน้องเขาด้วยค่ะ น้องเขายืนค่าค่ะ จะตัดสินใจได้หรือยังคะ น้องเขารอตั้งนานแล้ว ต้มมีหนึ่งจบ เอา
หมูหรือไก่หรืองัวหรืออย่าง
หมูก็ได้
ถ้ามีแมวเพิ่มก็ดี
ทำกับสร้างอาหารเนื้อนี่กินน้ำเดียวเลย
มาแล้วเพื่อน
มา
มาแล้วเพื่อน มาแล้วเพื่อน และมาแล้วเพื่อน
มาแล้วมา
ซี่กะลีตอนนี้ก็มาซื้อเสื้อกันเนาะ
มันเป็น
ใช่ มันจะมีความเซ็กซี่นิด
ก็มีอันนี้แล้วสูเสื้อนี่แล้ว
ๆสีนี้ก็มึงจะเอาตัวใด นี่เลย
เป็นโสมสีสีเป็นโสมเลยจ้ะ
ตัวนี้เป็นตุ๊ก
เป็นโสม
เป็นผ้าเบียงก็ได้
มันมัดนี่แล้ว
แมน
เป็นโสมเขียนนะนะ
เป็นผ้าเบียงก็ได้แล้วว่ะ
อันนี้เหรอสี
เอออันนี้เป็นโสมอันนี้อะไร
เออยังไงก็เป็นสี
หกสิบพันกีบลดได้บอสิบห้าพันเดียว
ตัวได้หรอ
โอ๊ย ดาราท่านหนึ่ง
ไปแล้วเนี่ยมอน
เอาเลยตอนนี้เนาะกับครบทีมแล้วนะจ๊ะ
อ่าน พูดอันนี้นะคุณไปถามอยู่เทิงอ่ะแสนซะแสนสิบ
สั่นเละเขาขายถึงเขาเอา
เออ
เนาะเศร้ารุดเถอะรุดแทนรุดว่าเอา ยักแดนแพงแห้งแดนยักแดนนึกแห้งแดนแพงอย่าหาทำโอ้คือแห้งแท้อ้าย
บ่แม่นมัน มันสีบทบททึกเด้อ
อาศัยแบบเขาขายเฮิรนพวก เกาหลีบ่เนี่ย
เกาหลีแบบ
อ่า
ฝรั่งได้
แล้วก็บอกว่าเฮาว่าเป็นเกาหลี
ๆทำไมแต่เกาหลี
เกาเรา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  ไม่นะ พวกมันนี่ก็คนหลายอยู่เลยเนาะ
มันแต่เนื้อมันแบบ
แม่ เอาคนเหนือ โอ้ แม่เราไทยเดียว
ไอเดียว
ไทยเดียว
แค่เดียวล็อก
ก็ที่สิเกิดมาซ่า
จี๊บเกือบล่มแล้วหนึ่ง
ที่ผมสองเถื่อ
มันจะซื้อหัว
ไปซื้อของเหรอ
อ๋ออันนี้เผื่อเสียงของ
แน่
อ่า
มันไม่ได้เขย่าขนาดนั้น
เออ มันมันแรงมากค่ะ
มันแหง
เบอร์สมาคม
สวยมาก
หัวหยองหัวหยอง เออหัวแบบบเป็นดาวเลยโอ้ my god
กูลิ้นใหญ่
จากไฟลิ้นหน้า
จางห้อย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวอีโอ้ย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 เดี๋ยวอีอีเยอะ อ๋อ อ๋อ แล้วตอนนี้เรากลับมาฮอดกันแล้วเนาะ
ได้ ฟ้าไปหัวได้หัว ไม่ได้คนนั่งมาทีอย่างนี้เลย
งานลงไปเปลี่ยนเครื่องเนาะ พี่ครับ
แต่ยังมาที่หนึ่งที่ร่วง ก็ไปหาอันนี้เพลงอันนี้หาอันนี้ขอไปเข้าห้องน้ำเขานี่
เริ่มมา เข้าไปเปลี่ยนเลยเด้คุมไม้เห็นเด้ บอ
เวลาจะพายเรือน่ะ เขาพายครัวเนาะมันจะไปซ้าย
อืม
พายซ้ายมันจะไปครัว เวลาพายมันไปตรงๆแล้วก็พายครัวพายซ้าย
ถ้าไพ่ส่งของกันนี่มันสิไปมันสิถอยหลังบอ
แม่น บอกกันเวลาจะถอยกับพายกับคืนนะครับ พายนั่นนี่
เขาเจอบอบอฟังอยู่หว่ะ
เวลา
เขาเจอแอ
เวลาเบรกเบรกครัวมันจะไปครัว
อ่า
เบรกซ้ายเบรกซ้าย
อ่า
เวลาเบรกเวลาพายเวลาพายน่ะ
อีนี่ไงจะอิงเลยบออีนี่หายเจอน่ะ
พายครัวมันจะไปซ้าย
เบรก เบรกเป็น
<laughs> โลดลงลานเฮือนบนนึงถึง
เออโอเคนะ เวลาเฮาเฮือขึ้นหินนะ
โอเคป่ะฮะ
อยู่เฮือนะเนาะ
ได้อยู่มึง
อันนี้นะฮะคนไทยเลยใส่บริษัทพระเจ้าไว้นะห้าแสน
อ่า
โอเคนะโทรศัพท์ กันนานไว้กันตกบ่ได้เด้อโทรศัพท์เด้อ
อืม
ไม่เจอหรอก
เอาตามน้ำเนาะ
มาแพงกันหนัก
ไปขวาไปซ้าย
เขาสิไปบอกควัน
รับเดี๋ยวเด้อไฟขวามันจะไปซ้ายไฟซ้ายมัน
อาเท่าเบิ่งจับอันนี้มาเบิ่ง
เปิดกับหลังอีกเจ้าน่ะ
อีห่ามึงลำโพงมานี่มา
เปิดอะไรไม่ตู้เนี่ย
แป๊บนึง อ้ายไปแล้วอ่ะ ก็มาฮอดเครื่องทางแล้วเนาะรู้สึกหน้าใดแน่
เจ็บดี
เมื่อย
เจ็บก่อน
เมื่อยมาก
เอาสู้ๆจ้า ตอนนี้เฮากะกำลังจะกลับแล้วเนาะนี่คือสภาพของคนไปพายเรือมาเนาะ
ร้อนมากเลยสภาพไม่ไม่เป็นเอา
มาแล้วเพื่อน
มาแล้วเพื่อน
กลับค่ะเมื่อยค่ะ
เมื่อยลิมิเต็ด